ลมวอยวอย ใจคิดฮอดผู้สาว
สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หนาวเด้ จะไม่หนาวบ่
นะ
พี่น้องมือจนแทงจนสาจนเย็นเบิดเด้อ กินไปเลยนี่นั่น
กินมะม่วง
สบายดีพี่น้องพ่อกับซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กับฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจนบ่อยากลุกพุ่นแหละความมันหนาวแหม สองมื้อแล้วฝนตกมาน้องดอน เฮ้ยน่าเด้ สิมากินหมากม่วงจ้ะพี่น้อง เป็นตายากแต่เด้ ตุ้มผ้าห่มฝนตกแบบนี้อุ่นขนาดพี่น้องเอ้ยจนบ่อยากลุกพุ่นแหละ นี่พี่น้อง หยุดโย่เลยจ้ะพี่น้อง ว้าว เป้ซื้อมา แต่บอนไป โวแก้วอะไรพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เป้บ่ได้ลงคลิปที่ซ่อง FC คือซีดอพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้นะออกแต่บ้านน่ะหนาวสั่นหมดกระโตพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวเมื่อวานนี้ลมก็ลม ไปบอนโปแก้วอะไรพี่น้องเป้ไปแกะหินปูนเพราะว่าเป้เจ็บแข้วได้4 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เป้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ คลิปที่ซองบ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งบ่มีคลิปเมื่อวานนี้เพราะเมื่อยแห้งเลยพี่น้องเจ็บแข้วจน บ่สบายพี่น้องจนสิเป็นไข้พุ่นแหละแต่ยังดีเป้กินยาต้านพี่น้อง เอ้าลงมือใช่ไหม เฮีย เฮียเฮีย คือหนาวอะดีเนาะ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องกินโซ่ของกัน ตอนสวยๆนี่ แต่ว่าบรรยากาศนี่ครึ้มแหงขนาดโอ้ยย่อยนะ เจ็บคอ เจ็บเบิ้งนี่ นี่รอด เจ็บแค่สาวพี่น้องเอ้ยไม่ได้เจ็บแค่อย่างดอก เป้ไปแกะหินปูนประมาณ200นะพี่น้องบ่แพง อ้าว น้ำนี่กินชีนดาดอยู่ในเจ้าหักเลยเนาะ อุ่น แซ่บปะดิ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ เสียงรถพี่ดอย บ่ อยู่แต่ทางพี่เนาะ ดังอะไรเสียงรถกะ พี่น้อง เอ้ย กินมานะแต่เนาะ แน่ จะได้เด้ นี่เอาทำไม อ้าวกระโดดมันไปใช่กลับก็กลับหน่อยๆเนาะ กลับขับรถก่ายได้ดอนเนี่ยยังลบไปซื้ออีกความยาก ข้าวกับมีเลาะคายมะม่วงกันน้อยๆอันนั้นนะ ลักเครื่องอยู่พื้นพี่ ยังมันติดลิขสิทธิ์ได้นี่ ผิดกฎได้นี่จับมีจับผ้านี่ แย่งแล้วไก่พาดี ขอยกพี่น้อง แจ่วหวานจ้ะพี่น้องนี่ น้องนุ่นเป็นผู้ก่อย ก็ แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้วันเพื่อวะ
วันจันทร์
วันจันทร์ ดอนพันดีป่ะดอน พันดีเลย มาได้บ้านนุ่นก็ไม่ได้บ้าน พี่น้องไอ้เป้นะบ้านเห็นพญานาคไล่เป้ป้าเป้ปุ๊บตื้อจะแอนพี่น้องพานเห็นพญานาค เลย เป้ตื่นมาฝนตกพี่น้องไอ้ซองมือเลย พานเห็นพญานาคก็ฝนตก ต้นท้ายเพิ่นสิมาล้างพญาโลคาให้บ่นี่นะ สาธุขอแต่โชคแต่ลาภเข้ามาขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ คันว่าแนะนำก็ได้ พระเน้นพญานาคก็พ้นตกนะ ไล่เบ้เอาคักเอาแน่พี่น้องพญานาคนั่นก็ได้ บ่ได้เห็นกระโตเห็นแต่ฮอนมันไล่ โหพญานาค มานี่ว่าแม่นะ แม่ก็นอนอยู่แต่บ้านพี่น้อง ฮ้อนอะไรฮ้อนหนาว ที่ไปซ้ายมาซ้ายกันเนี่ยพี่น้องกับพ้นตกเลยนะ บู้ที่ใต้คลิปอันเดอ อยู่ต้องนั่งกินอย่างเดียว กินลายเด้อจ้าเด็กน้อย พลามได้ พ่อว่าจะออกมาก็เมียนออก น้ำท่วมพักมืดพี่น้องเอ้ยพักที่ปลูกนะบ่ได้โฮดซองมือน้ำท่วม <laughs> ปกติจะปลูกพักบ่ได้โฮดซองมือพักตายเนาะดอน เห็นเขาไปโรงเรียนอยู่บ่ดอน มันบ่ดี
ทำไม่ไป
ฝนตกเขามีค่าเนาะ เป้น่ะไปซองมือคักแน่พี่น้องเอ้ย ไปสิเฮ็ดแกะหินปูนอนามัยแค้วครับพี่น้อง สองมือมือที่สองนั่นก็ว่าสิกลับอีไปคนหลายหลายตามคิวก็ผู้มาตำลังก็ หลัดเอาหลัดเอาพี่น้องเป้น่ะเลยท่าจนทื่อสุดท้าย มาจนข้ามนะน้องดอนเขามาเมื่อวานเนาะ แม่จนข้องพี่น้องเอ้ย แม่เวลาเป้ไปไสเด้เบิดมือบ่เห็นหมา จะไปอันนั้นนะไปโอแค่วเจ็บจนสิตายจนสิไข้ พุ่นละพี่น้องเอ้ย นอนกลางคืนก็บ่อยู่บ่เป็นเวิร์นพุ่นเวิร์นพี่มือเจ็บมือแรกนะ สองเธอละเจ็บในนี้ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอนามัยนะ จะไข้แน่แล้วบัดนี้ อ้าวแหงตกแห้งพลนี่เนาะ3-4เธอแล้วบ่แต่เช้านี่ดอน
อืม
จะมีง่ายเต่ามาไหวอยู่พี่ คนหามตายโลด เต่าแต่นะ เอา น้อง ง่ายๆรอเอาดีทางเจ้า โอ้
หนาว
หนาวเลยอ๋อ ลมพัดลอยๆอยู่ เจ๊อำลาเพิ่นว่าสิส่งเครื่องขึ้นมาให้เป้มื้อนี้จักเพิ่นสิส่งได้อยู่บ่ เครื่องที่อ้ายเพิ่นเฮ็ดมาให้เป็นทีมมาแหละ ได้หมดทีมงานแต่ว่าของเป้เจ๊อำลาเพิ่นบ่ทันส่งขึ้นมาให้เป้เด้พี่น้องเพิ่นว่าสิส่งมื้อนี้ส่งนำโดยสารแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิส่งมาให้บ่ กินส้มแล้วจักหน่อยสิโทรไปลิ้นนำเพิ่น คันเพิ่นว่างเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงไปลิ้นสวรรค์กับทีมงานอินดี้ ทีมงานบ่าวซุกเมื่อวานเนี่ย เป็นตาโม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปลิ้นแคมคลองเป้เข้าไปเบิ่งคลิปนะป้าบอนเป้ไปมื้อนั้นพี่น้อง ไปมื้อนั้นน่ะคนไม่ได้ดิ้นสำหรับอุปกรณ์บ่เด็กน้อยเขาลิ้นนะสืบไปเบิ่งคลิปเจอำลากับ คลิปหลายคลิปนะหลายทีมงานนั่นแหละหลายช่องนั่นแหละเขาเจ้าลิ้นป้าเป็นตะขากอะไรพี่น้องจักมือเป้สิลงไปลิ้นนี่อยู่นะ ตอนนั้นเป้ก็บ่กล้าพี่น้องบ่เคยไปในสถานที่นั้นจักเธอไปเธอเดี่ยวพี่น้องไปนั่นนะก็โม่ได้พี่น้องเอ้ย มันมีบอลลิ้นเนาะดอนเนาะ เด็กน้อยเขาก็ลิ้นอยู่ได้ตอนเขาถ่ายคลิปตอนนั้นนะอยู่นั่นนะ ฝนตกแล้ว
เป็นดาว
พี่น้องมาทางนี้เป้กับเสียมลาพระเจ้าสำนีเด้อจ้าพี่น้องเป้กับขอบมุกขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป้เด้อจ้าพี่น้อง สบายดีไป
บาย
เฮากินอยู่ไหนเนี่ยยังอุ่นพี่น้องเอ้ยแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย จังน้อยสิโทรไปดิ้นน้ำอัมมาราเจ้าพี่น้องสิโทรไปดิ้นน้ำเจ๊อัมมาราเพราะเพิ่นสิพากฟองมาให้บ่มื้อนี้ เป้ส่งเบิ่งนี่สิบ่ได้พากเลยพี่น้องเพราะว่า ฝนตกพี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็บ่ไปแหม ไปเข้าไหนเข้าไหนไป